ประธานนปชแดงทั้งแผ่นดินประกาศเลื่อนนัดรวมพลปราบกบฏจากวันที่ ห้า พฤษภาคมเป็นวันที่ สิบ พฤษภาคม ขณะเดียวกันนะคะ คนเสื้อแดงที่จังหวัดสุพรรณบุรีและก็พื้นที่ใกล้เคียงนั้นก็ร่วมแสดงพลังปกป้องประชาธิปไตยกันอย่างคึกคักค่ะ ติดตามได้จากรายงานค่ะ
คือทุกวันนี้ดูจากข่าวสถานะใช่มันไร้ความยุติธรรมอะค่ะ ก็เลยอยากออกมา ก็อยากให้เขาหยุดได้แล้วค่ะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยคนในกรุงเทพตอนนี้เขาก็ได้รับผลกระทบ บ้านเมืองตอนนี้ก็เสียหายหลายล้าน ก็อยากให้เขาหยุด อย่างน้อยก็น่าจะมาเลือกตั้ง ถึงสถานการณ์มันยืดเยื้อไปมันก็ไม่ทำอะไรดีคือก็อยากให้ประชาชนทุกคนนะคะได้มาร่วมกัน คือมาเรียกร้องประชาธิปไตยอะค่ะ คือไม่อยากให้ ให้บ้านเมืองอะต้องเป็นแบบนี้ ก็อยากให้มาต่อสู้กัน
ค่ะก็เพราะความไม่เท่าเทียมกันค่ะ ความเหลื่อมล้ำทางสังคมค่ะ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งทำอะไรก็ถูกอีกแต่อีกฝ่ายหนึ่งทำอะไรก็ผิดไปหมดค่ะ ไม่เท่าเทียมกันค่ะ อย่างเช่นแกนนำนะคะ อย่างกปปสเนี่ยทำผิดคดีกบฏ แต่ว่า พอโดนจับเงี้ยก็ปล่อยไปเลย โดยไม่มีการดำเนินคดีใด ๆ ค่ะ ส่วนของนปชเนี่ยอย่าง แกนนำของเรานะคะ โดนจับได้ก็ไม่รอลงอาญาแล้วก็โดนจับขังคุกเลยอย่างเงี้ยค่ะ ความเป็นธรรมในสังคมไทยปัจจุบันเนี่ยไม่มีเลยค่ะ เมื่อก่อนยัง อาจจะมีบ้างเป็นเรียกว่าสองมาตรฐานแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีสักมาตรฐานเดียวค่ะ เพราะว่าเราพึ่งศาลอะไรไม่ได้เลยค่ะ
นี่เป็นคำยืนยันของคนเสื้อแดงชาวสุพรรณบุรีและพื้นที่ใกล้เคียง ที่ทนไม่ได้กับความอยุติธรรมของฝ่ายอำมาตย์ จึงเดินทางออกจากบ้านมาร่วมแสดงพลังทวงคืนประชาธิปไตย ขณะเดียวกัน แนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ หรือนปช.แดงทั้งแผ่นดิน ประกาศเลื่อนวันปราบกบฏจากวันที่ ห้า พฤษภาคม ไปเป็นวันที่ สิบ พฤษภาคม เนื่องจากทราบมาว่า ม็อบประชาธิปัตย์ภายใต้การนำของสุเทพเทือกสุบรรณ ใช้สถาบันมาเป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อใส่ร้ายคนเสื้อแดง ดังนั้นทางนปช.จึงได้จัดกิจกรรมเพิ่มเติมในเขตมีนบุรี วันที่ สาม พฤษภาคม ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ ในวันที่ สี่ พฤษภาคม ที่ท่าน้ำนนท์จังหวัดนนทบุรี ในวันที่ หก พฤษภาคม และอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ก่อนที่จะชุมนุมยืดเยื้อที่ถนนอักษะ
เมื่อภารกิจของคนเสื้อแดง เราประกาศจุดยืนชัดเจน ว่าเป้าหมายของเราคือทำให้ประเทศนี้เป็นประชาธิปไตย เราต้องการ ที่จะต่อสู้เพื่อให้เกิดประชาธิปไตย ที่อำนาจเป็นของประชาชนอย่างแท้จริง พวกผมได้ประชุมและก็สรุปความกันว่า เพื่อจะตัดความยุ่งยากเหล่านี้ และไม่ต้องการจะเสียเวลากับกปปส.และพรรคประชาธิปัตย์ เพราะเป้าหมายที่แท้จริงนั้น คือการต่อสู้ครั้งใหญ่ ในวันที่มีการล้มล้างประชาธิปไตย พวกผมจึงได้สรุปความกันว่า เราจะขยับเลื่อน การนัดชุมนุมใหญ่ เลือกวันที่เราได้สบายใจกันมากที่สุด คือเลื่อนไปเป็นวันเสาร์ที่สิบพฤษภาคม เป็นวันปราบกบฏ
ขณะที่นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ เลขาธิการนปช.ยืนยันว่า ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องชุมนุมในวันที่ ห้า พฤษภาคม เนื่องจากวันที่ม็อบประชาธิปัตย์ได้ประกาศนัดชุมนุมใหญ่คือวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พร้อมทั้งทวงคำสัญญาลูกผู้ชายกับนายสุเทพเทือกสุบรรณว่า หากใครมีจำนวนมวลชนน้อยกว่า ก็ขอให้ยุติการชุมนุมและกลับบ้านไป อีกทั้งกลางเดือนพฤษภาคมนี้ นอกจากจะมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้ว ยังเป็นที่น่าสังเกตว่าอาจจะมีการส่งไม้ต่อให้กับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ในการถอดถอนนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี
คือเราเห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องมาคอยมันตั้งแต่วันที่ห้า ก็ในเมื่อบอกว่านัดใหญ่สุดคือวันที่สิบสี่คืนนี้ขึ้นเวทีรับเดิมพันมาวันนั้นแหละครับจะเป็นวันยุติของการชุมนุม ในประการต่อมาพี่น้องครับ ตัวสถานการณ์ ก็ค่อนข้างแน่ชัดว่า สัปดาห์ตั้งแต่วันที่ห้า เป็นต้นไป แม้อาจจะมีการวินิจฉัยกรณีนายถวิลเปลี่ยนสี แต่ ช่วงเวลา ที่สถานการณ์จะสุกงอมจริงๆอยู่ที่ระหว่างกลางเดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไป ดังนั้น ก็เห็นว่าเป็นการเหมาะควร ถ้าหากเราจะมาปักหลักตั้งแต่วันที่สิบ แล้วให้เกิดความพร้อมสูงสุดในวันที่สิบสี่ พี่น้อง ผมจะชี้ให้เห็นภาพความเคลื่อนไหวบางอย่าง สุเทพบอกว่าสิบสี่นัดใหญ่ที่สุด พุทธอิสระบอกว่าสิบหก จะเดินเท้าไปที่หัวหินถวายคืนพระราชอำนาจ คำถามคือสิบห้าเว้นเอาไว้ทำไม คำตอบก็คือวันที่สิบห้าอาจจะเป็นวันวินิจฉัยของปปช.ที่ตกลงกันไว้แล้วใช่หรือไม่
ในสภาวะสถานการณ์การเมืองไทยในช่วงนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือยุทธวิธีที่ต้องชิงไหวชิงพริบกัน เพื่อที่จะประสบความสำเร็จในชัยชนะระยะยาว ยิ่งมีการเตรียมความพร้อมมากเท่าไหร่ ยิ่งมีโอกาสได้รับชัยชนะมากขึ้นเท่านั้น เพราะหากฝ่ายประชาธิปไตยเดินเกมพลาดแม้แต่ก้าวเดียว นั่นหมายความถึงการสูญเสียโอกาสในการพัฒนาประเทศไปอีกหลายสิบปี และไม่รู้ว่าเมื่อไรจะได้มีโอกาสสัมผัสกับระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงเสียที ทีมข่าว DNN รายงาน